ไป
มาเลยพี่ ฝนตกเราก็เที่ยวค่ะ เรามาสวนสนุกกัน
คุณป้าตรงนี้สวยอ่ะ
เรามาหลบฝนที่แฟนตาซี นี่อยู่ไหน ไม่ใช่น้อย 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 ฮัลโหล ไม่ใช่น้อย ฝนตก ใครเห็นไหม
ฝนตกจ้ะ
มาลอกมาแหลก
สภาพยิ่งกว่า เขาเอ็นอย่างก่อสวนสนุก
สวนสนุก
มาถึงสวนสนุกแล้ว
ขึ้นไหม
คือหยังมันไม่ไปละโอ้ลืมนาฬิกา
ถึงห้าโมงเหรอ
พี่น้องอยากได้บ่เสือน่ะ
มาแล้วเยอะ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ซื้อห้านนี่แล้วก็ใจแล้วเขาก็เปลี่ยนเลย
ว้าว
ไปแล้วจ้า
วิวร้องหน่อยนะ วิว วิววิว
อ้าว หายไปไหนแล้วที่บ้าน เอาอยู่นี่ เอาพี่อู๋คิดว่าสลับกันหรือว่าอีกอีกบ้านหนึ่ง
อันนี้เขามันยังเล่นไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้เล่นได้หนูแต่ถ้าฝนตกเขาจะปิด อันนี้พี่อู๋ขออนุญาตนะแนะ
นี่นี่ตัวนี้แหละ zipline นี่น่าเล่น
แนะนำคร่าวๆครับ บ้านนี้จะมากันสามท่าน จะมีพี่เอื้อย พี่
พี่
พี่น้อย
พี่น้อย
น้อย
ค่ะ
แล้วก็น้องบี อ่าใช่ไหมครับ บ้านนี้ก็จะเป็นน้องอาร์ต
แล้วก็
น้องตูนนี่ ส่วนบ้านนี้ก็จะเป็นคุณแม่กับคุณลูกก็จะเป็นพี่อัง
โอ้ย นึกพี่กันนึกว่าพี่กับน้อง
กับน้องปลาเอาน้องฟ้า
แรงมากพี่
แรงมาก
พี่กับน้อง
ใช่ไหมคะ
ดีนะ
เนี่ยตรงตรงที่พี่อู๋บอกที่เดินมาใช่ไหมมันจะมาเฟสนี้
โตทันนะลูก เดินแล้วน่ารัก
นี่จะมาเฟสนี้ แล้วในนี้ก็จะมีอีกนู่นแล้วก็จะเดินไปถึงนู่นเลยนะ
ซันเวิลด์บานาฮิ
พรุ่งนี้เช้าหนูค่อยมาเพราะตอนนี้ฝนมันยังตกอยู่
ล อู้ดูกระเช้าสวยมากข้างหลัง สีกระเช้า
เนี่ยครับ เราจะถึงแค่สีส้ม station เดียวแล้วเราก็จะลงเดิน
อ้าว ทิ้งซะเลย ขอบคุณค่ะ
มันไม่เห็นเลยจ้า
เห็นจ้าแดดส่องอยู่จ้า
มันมืดเลยจ้า
ชัดมากเลย หน้าน้องอูจีนี่แหละชัด
เออ
<laughs> สถานีเดียว ซันเวิลด์
แสดงว่าสร้างยังไม่เสร็จเลย
อุ้ยลุงกินน้ำ นี่
อ๋อใช่
ลุงกินน้ำสวยด้วย
อยู่ตรงไหนครับ
อุ้ยโชคดีโชคดีโชคดี
อุ้ยสวยสวย
สวยมากเลย นี่น้องอูอยู่ตรงหน้าน้องอูเลย
อ๋อโอเค อุ้ยสวย
ลุงกินน้ำ พวกเราจะรวยจะเฮง
ใช่เขาบอกว่า
รวยแล้วรวยอีก
เขาบอกว่าปลายทางโลกินาจะเป็นถุงทองเหมือนปลายทางมาอยู่ตรงนี้พอดีเลย
นั่นน่ะเข้ามาหาเราแล้วเข้ามาหาเราแล้ว เย้ได้เห็นลุงกินน้ำด้วย ถึงฐานีเราแล้ว อุ้ยลุงสวย รวยเฮง รวยแล้วรวยอีก สวยแล้วสวยอีก
นี่เดี๋ยวเราจะเดินกลับมาตรงนี้ครับ ตรงนี้คือทางเดินที่จะไปสวนดอกไม้
ส่วนดอกไม้สวยๆเนาะ
ใช่ครับ
อุ้ยลุงกินน้ำ
แต่มันกระแดดอยู่นะแต่มันกับฝน
มันถึงยามมันดิ
ตกลงว่าอยู่ใกล้กันไหมครับ หรือว่าอยู่คนละเมืองครับ
เขาอยู่ห่างสองร้อยกิโลค่ะ
สะพานมือสะพานมือจ้า สะพานมือบาน่าฮิลนะคะ สวยไหมสวยไหม สวยจังเลย ฝนก็ตก สะพานก็สวย ทั้งขึ้นทั้งลงจ้า เห็นไหมเห็นไหม
ใช่มืด เปียกก็เป็นเปียกแล้วเนาะ ต้องไปต่อ
ไปค่ะ เราไปชมสะพานมือสีทองกันนะคะ สะพานสีทอง สะพานมือบาน่าฮิล มาทีไรก็สวยทุกทีแหละค่ะ ฟ้ามีฝนแต่ฟ้าเปิด เอ๊ะ ยังไงเนี่ย สวยดีค่ะ สวยเสมอ ทั้ง ทั้งคนทั้งฝน ไม่รู้อะไรเปียกก่อนรองเท้าก็แฉะไปด้วยน้ำ โอเค เป็นไฮไลท์บนบานาน่า บาน่าฮิลที่ใครๆก็อยากมานะคะ ดูแม่ใหญ่หน่อยคนกำลังถ่ายรูป โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วลมจะเอาร่มไป
มันหนาวอยู่นะป้า
เย็น ก็ไม่คิดว่าจะต้องมาถ่ายวิดีโอละค่ะ มาแต่ละครั้งก็ถ่ายฉาบๆสวยๆไป ไม่คิดว่าวันหนึ่ง เราจะทำวิดีโอออกมา เพื่อชม สวยค่ะ ถือร่มด้วย หนีฝนด้วย <laughs> อยู่กลางสะพานแล้วค่ะ สวย ดูข้างล่างสวยไหม แล้วอยู่กลางสะพานแล้วนะคะ อยู่ตรงอุ้งมือ
โอ้ยสวยมาก
ทั้ง สวยมากเลยข้างล่างวิวข้างล่าง
สวยมากเนาะ
นะลูกเนาะ เออสวยจังเลย สวยไปก็จะล่มจะพาเราหนีแล้วเนี่ย มันกระชากล่มแล้วลูก
สวยก็สวยแต่ว่าเราไม่เหลือแล้วครับฝนฝนสาดมาแล้ว
สวยก็สวย <laughs> เปียกหมดแล้วลูก
ย่อท้อนะจ๊ะ
สวยมาก
ย่อท่อค่ะ ท่อเน่าแล้วค่ะ เราไปจะตัวอย่าง
เราจะสู้หรือเราจะถอย ป้าว่าเราต้องถอยแล้วล่ะ แต่มุมโน้นมันสวยที่เขาถ่ายกันเยอะแยะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ลมมันจะเอาคนไปแล้ว อันตรายมาก
คือไม่กันด้วย
สรุปว่าเรา
แต่มันสวยเนาะ
สวยมากวิวอะ ดูดิ มันฟ้าหลังฝน
ไม่ไหว
อุ้ยลุงดูลุงสวยมาก
ดูไป ดูไปสั่นไปแล้วนะ
ดูลุงสวยมาก ว้าว สีลุง ลุงนำชัยนำโชคนะคะ น้อย เจ๊เอื้อยพากินพาเที่ยวมีแม่ใหญ่น้อยด้วยนะคะ มาจ้า มาจ้ามาสู้ฝนด้วยกันนะจ๊ะ ดูวิวยอดนิยม อู้ดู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 ตรงสวนดอกไม้ดิ ตีนู่นสวนดอกไม้ อู้ลุงสวยมาก เห็นป่ะ สายลุงสวยมาก อู้สายลุง ฝนตก โอ้ยตาย กล้องสัตว์ ดูมุมยอดนิยมสิคะ เราจะไปมุมนั้นแล้วเราก็จะกลับไปตรงโน้นคืนแล้วเราไม่กลับมา รองเท้าฉ่ำด้วยนะ นี่ถ่ายป้ากับลุงหน่อย เอากดถ่ายให้ด้วยนะ ได้ไหม ยกขึ้นเด็ด
เอาเอาลมลม
อ่ะได้ยัง
หนึ่งสองเดี๋ยวเพิ่งมีคนมา
เย้ ถ่ายรูปให้นะ ไม่ไหวหรอก อย่าบอกนะว่าให้เราเดินต่อเราเดินไม่ไหว มาถึงแล้ว จุดชมมือ จุดมหานิยม จุดมหานิยม คือจุดนี้ค่ะ มีลุงข้างหลัง จุดชุมนุมมหานิยม เดี๋ยวเราค่อยถ่าย รอคิวอยู่ สะพานมือบาน่าฮิลจ้า สะพานมือหลังฝนตก อ้าวไม่ใช่น้อย ฝนตกแดดหาย แดดหายแล้ว
เขามีอ่ะ
ยกยกสูงสูงต่ำต่ำละค่ะเพราะกลัวโดนชาวบ้านเขา มือใหญ่มือใหญ่ มือแล้วนะเนี่ย อยู่ในอุ้งมือเลย เลยเวลานัดแล้วเร็ว อู้ ฟ้าหลังฝน พระอาทิตย์ตอนเย็น มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยถ่ายให้เห็นพระอาทิตย์ให้หน่อย
เปียกจนแห้งแล้วจ้า
ถ่ายเอาพระอาทิตย์ให้หน่อย เห็นพระอาทิตย์ในในวง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เจอพระอาทิตย์ไหมคะ
เจอค่ะ
พระอาทิตย์สวยไหมคะเราอยู่กลางอุ้งมือเลยค่ะอุ้งมือ
อุ้งมืออุ้งมือมาร
พอแล้ว
อุ้งมือเทวดา
อุ้งมือแห่งทรัพย์ โอเคค่ะ
สี่นิ้ว
สี่นิ้วนิ้วหนึ่งอยู่นี่เด้ ไป ว่าวมาบักดน อะ อะอะ เมื่อกี้ไม่ได้
คนยังก็บ่หลายปานใดห่าง
หมอกกำลังมาเห็นไหม เห็นไอ้หมอกไหม
หมอก็มานิ้วมือก็มา
หมอกมาคุมมือดูดูหันหลังหน่อยพระอาทิตย์หายไปแล้วเมื่อกี้มีพระอาทิตย์
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวหายเลย
เจอกับเจ๊เอื้อยจ้าผู้เดียวข้างล่างข้างล่างง่ามง่าม เห็นว่าทะเลหมอกข้างล่าง
หมอกลอดมือมาเห็นไหม
ตรงนี้ ผู้ถ่ายตรงนี้เลย หมอกลงอีกแบบตกอีกแน่นอนเลย ดีแล้วเดี๋ยวเขาได้ฝากของแดด
สวยเมื่อกี้สวยมากเลย นี่นี่เดี๋ยวกลางมือ เข้ากลางไหม อ่า น้อย นามภาษา หมดไฮบ้า หนึ่งสองสาม หมดไฮบ้า
โบดไอ้บ้า
หมดไฮบ้า เจอกันนะคะ ผ่านมือค่ะ <laughs> เราเที่ยวแบบนี้ฝนดูดูข้างล่างดูข้างล่างทะเลหมอก ตายแล้วหลานจะบอก
ช็อตฟิว
เออ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วยังไงนี่ลูกดูทะเลหมอกดูทะเลหมอก
ใช่ค่ะ มันไม่เหมือนตอนที่มาเนาะ
นี่เราต้องไปเล่น zipline เนี่ย รถเล็กนะ แต่ตอนนี้เขาไม่เปิดแล้วมันแฉะกลัวลื่น
อุ้ย
โอ้ผมไม่อยากเล่น
ปกติ
ว่ายน้ำ
อันนั้นเสียว
ไม่เอา
แฮมเมอร์มันเสียวทุกชนิดอะเขาบอกที่นี่อะ
มันเสียวทุกชนิด
ขนาดเมื่อกี้แฮมเมอร์เห็น
ต้องเล่นตอกเสาเข็มอ่ะข้างล่างอ่ะ
เห็นใยแมงมุมอะ
แต่ถ้าขาถ้าเกิดว่าแบบ เป็นขากลับขาลงไปแล้ว
อืมทะเลหมอกสวยมาก
ไกล
ปึ้งปึ้งปึ้งอย่างดีเราโชคดีได้มาเห็นตอนนี้
ขากลับก็ต้องมานั่งฝั่งที่มันลงแล้วเดี๋ยว มันจะเปลี่ยนแสง
เราจะเจอปราสาทแล้วใช่ไหม ปราสาทสีชมพู
มีคน มีอะไรด้วย
บ๊ายบาย
เมื่อกี้เขาปิดแล้วนะ
นี่คนที่เขาทีหลังเราเขามืดๆเขายังต้องดูเลยเพราะว่ามาแล้วอะ
ว้าว
เย็นเย็นหลังฝนหมอกก็มา ที่บาน่าฮิล อู้ หมอกกำลังสวย ไทยมาร์เก็ต หมอกสวยวันแรกก็คุ้มแล้ว ว่าไงยายน้อย
อุ้ยเขาเปิดไฟแล้วมอส
ไฟเริ่มเปิด ไปเอากุญแจห้องก่อน ให้หน่อยๆนิดนึง ให้มันครบสองนาที
ไป
อ่า
ตามตูเจ้เอื้อยไปเอากระเจ
เอากระแจเอากระแจถอยหลังสิไฟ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 
เอากระแจ
ไฟไฟไฟ
ไปพุ่นตีเจะของถอยหลัง
ไฟไฟไฟ ไฟ เห็นไฟไหมคะ ไฟที่ป๊อปมาร์ทป๊อปมาร์ทปิดพอดีเราซื้อเสื้อกันฝนไม่ได้ถ้าเสื้อกันฝนเราเน่าแล้วเนี่ยเปียกมาถึงหน้าแข้งแล้ว เออถึงหน้าขา
มุมมันสวยหลาย แต่เขาก็ได้หลายอากาศอยู่ ในหมอกพร้อม
หมอกกะงาม
หมอกก็สวยวิวก็สวยเมื่อแรกเขาว่าเปิดไฟแห้งงามมาสั่น
ที่จริงตรงนั้นมันเห็ดใหม่อันเก่างามค่ะ มันจะเป็นที่จังว่างนะเนี่ยตรงตรงอัน มันเห็ดใหม่ งามที่เก่า ตรงนี้ ตอนแรกมันคือเป็นปราสาทนะยอดปราสาทอะ ปราสาท คืนนี้เรานอนบนปราสาทกันละค่ะ ว่าไงคะ ไฟเริ่มเปิดแล้ว เนี่ยตรงนี้เขาทำเปลี่ยนใหม่เลยไม่ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ ถึงที่พัก วันนี้เรานอนในปราสาท บนบาน่าฮิลนะคะ ปราสาทราชวัง มาแล้วเหรอคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงปราสาทแล้วค่ะ ตุ๊ดตาดห้าหนึ่งหนึ่งจ้า ตุ๊ดตาด ฮะ
ข้างข้างข้างบ่ข้าง
เอานั่นมาดู บ่เอานั่นมาเบิ่งเพราะอันนี้เปิดปุ๊บแล้วปิด
อันนี้ไป breakfast
มันมีสองอันบ่แม่นบ่ตกบ่
breakfast มีสองอัน แตะนี่บ่นี่
บ่อันนี้ออด
เสียบบ่
มันบ่มีหม่องเสียบเลยแต่
เด้
มันไม่เขียวมันมีแต่แดง
โอ้ยพี่น้อง <laughs> พากันไปหาห้อง พีดสั่นพีดมุม เขามีกาแฟ
เปียกหมดเลย
เบิ่งใจเอื่อยแล้วเล่นน้ำ
ขึ้นแล้วถึงนี่
มีตู้เซฟให้
เปียกหมดรองเท้าก็เปียก
มีกาแฟมีตู้เย็น
ผ้าเช็ดเท้าอยู่ไหนไม่รู้ ไหนรองเท้าแตะเขาบอกมีรองเท้าแตะ
ในตู้บ่ นี่เด้
มาเอามาจากครูเนี่ยก็ได้เลย
มีแนวรีดผ้า
เออ
ใช่แล้วค่อยไปหาซื้อเอา
โอ้ย เอาปิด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 เดิน
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เดซี่เอาไปทางโน้นเลยเด้อ
ไปเลยจ้ะเพราะว่ามันเน่าจ้ะ
มานี่ห้องน้ำอยู่นี่ Hello how are you
ใส่เบิ้งสวมน่ะโอ้มันก็คือกันนี่ล่ะ
today?
อาบน้ำเขาก็มีฟักบัวมีสบู่แฟซ่าให้ อุ๊ยอะไร
ไปออกไปดีๆเด้อจะออกแล้วนะ
อ๋อน้ำน้ำ
จะแก้ผ้าออกไปนะ เพราะว่ามันเปียกมากอ้อยเนาะเลย
นอนสองคนกระเทยไปนอนอีกตึกหนึ่งนะจ๊ะนอนในปราสาทนะจ๊ะ โอ้ย มีโต๊ะหนังสือให้มีทีวีมีแอร์ และที่แน่ๆมีวิวที่สวยเลย นะจ๊ะ
กางเกง